สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube นิวจะมา ขออนุญาตตั้งกล้องค่ะ ไม่ได้นานเลยเนาะนิวไม่ได้ทำคลิปแบบว่าพูดทักทายเพื่อนๆที่ช่อง YouTube เนาะส่วนมากจะเป็นคลิปที่นิวอัดเอาไว้ตอนที่นิวไป พักเที่ยวพักร้อนที่เมืองไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนาะก็ไม่ค่อยได้ลง คลิปที่แบบล่าสุดตอนที่นิวกลับมาสวีเดนแล้วนะคะ ซึ่งนิวจะบอกมาตั้งกล้องบอกสาเหตุถึงที่มาแล้วก็สาเหตุหลักๆ ว่าเพราะอะไรนิวไม่ค่อยลงทำคลิปที่ YouTube เนาะเอาจริงๆจากใจนิวเลยนะคะ นิวเริ่มเบื่อระบบของ YouTube ค่ะ ตรงที่ว่า เพลงค่ะ ตอนเนี้ยวันเดือนนี้นะคะ นิวเจอข้อความแบบ Copy Link อ่ะ เกือบ 10 อีเมล เกือบ 10 เพลง และเพลงพวกนี้เป็นเพลงที่ก่อนหน้านี้คือเป็นเพลงฟรีจากแอปของ YouTube ที่เขาให้นะคะ ที่เขามีเพลงให้สามารถใส่ประกอบคลิปได้เนี่ย นิวเจอย้อนหลังค่ะ แล้วก็เจอเกือบทุกเดือนนะคะ ไม่10คลิป ไม่10คลิป2-3คลิปเต็มที่น่ะ2-3คลิปนิวเจอแล้ว เกือบจะเกือบทุกคลิปเลยนะคะ ตอนนี้นิวต้องไปไล่ลบ ไปไล่ตัดบางคลิปเนี่ย นิวตัดเสียงออกบางคลิปนิวคือปิดรายได้ไปเลยค่ะ บางคลิปนิวคือปิดเป็นส่วนตัวเลยนะคะ นิวไม่ได้ปล่อยสาธารณะ มันก็เลยทำให้นิวรู้สึกแบบ ยังไงอะ ปัญหาที่แบบว่าของฟรีไม่มีอยู่จริงอะเริ่มเกิดตามมาเรื่อยๆแล้ว แล้วนิวก็จำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้คือคลิปที่นิวโดนเนี่ยตั้งแต่ปี 2009 2010 เนาะมันเป็นคลิปที่แบบว่า หลายปีที่ผ่านมาแล้วเนาะเป็น10 ปี เกือบ10 ปีผ่านมาแล้วตั้งแต่ 2009 คิดดู 2009 2010 เนี่ยคลิปพวกเนี้ยนิวเจอแบบว่า ทาง YouTube แจ้งมานะคะส่งอีเมลมาซึ่งนิวก็ จะไปไล่ลบสมดไล่แก้เราก็ไม่รู้ว่าคลิปไหนจะลงตรงนี้บ้างเนาะนิวก็เลยปล่อยพอปล่อยปุ๊บก็เนี่ยค่ะก็โดนแจ้งมาเรื่อยๆเกี่ยวกับ ลิขสิทธิ์เกี่ยวกับต้องแบ่งรายได้แล้วก็ บางอีเมลบอกว่านิวต้องแบบว่ายังไงอะให้ลบ ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ให้เขา แบ่งรายได้แล้วก็ให้นิวแบบว่าไปยื่นแจ้งเนาะแก้ไข มันก็เป็นอะไรที่ทำให้นิวรู้สึกเบื่อไม่ค่อยอยากทำคลิปลงที่ YouTube นะคะแต่ใดๆเลยก็ยังไงอะคิดถึงเนาะคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงสมาชิกนะคะทุกท่านที่แบบว่า ยังมีสอบถามเข้ามาหานิวหลังบ้านบ้างนะคะแล้วก็ ด้วยหลาย ๆ อย่างด้วยนิวก็กลับมาเรียนแล้วก็ส่วนมากนะคะการดำเนินชีวิตของนิวจะไปลงซะทีเดียวที่ <laughs> TikTok ค่ะตอนนี้นะคะ เล่นอยู่ทางช่องทางเดียวนะคะ Facebook ก็ไม่ค่อยได้อะไรแล้วนิวก็พักที่เรื่องของการลงคลิปที่ YouTube ไปก็เนี่ยสาเหตุนี้นะคะ แต่ก็จะพยายามลงค่ะลงเรื่อยๆ เพราะว่าก็จะมีการแจ้งเตือนเนาะจาก YouTube Studio มาให้อัปเดตมานู่นนี่นั่น แต่เงื่อนไขก็เนี่ย เราก็ไม่กล้าที่จะลงแบบว่าลงคลิปแบบใส่เพลงเนาะแล้วก็ต้องระวังมากขึ้น แต่ใด ๆ เลยนิวก็อยากจะมาตั้งกล้องนะคะ สั้นๆ แบ่งปันว่าเพราะอะไรนิวถึงไม่ค่อยได้ทำคลิปลง YouTube หลักๆ ก็เนี่ยนะคะเบื่อเบื่อตรงที่แบบว่าโดนหลอกอะ <laughs> โดน YouTube หลอก <laughs> หลอกว่าเพลงฟรีนะคะไม่ฟรีค่ะ ยังไงเพื่อนๆเวลาอัดคลิป เอาเพลงฟรีเอาเพลงของ YouTube มาใส่ก็ต้องเช็คดีๆนะคะ เดี๋ยวจะโดนย้อนหลังแบบนิวค่ะ มันก็เลยเป็นผลให้นิวรู้สึกเบื่อ เบื่อเหมือนแบบว่าโดนหลอกอะโดนหลอกมัดมือชกแล้วมัดมือชกอะประมาณนั้นนะคะ ก็เลยอยากมาแจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบนะเวลาทำคลิปก็ศึกษาดีๆเนาะหรือไม่ก็ซื้อแอปสำเร็จในการสร้างคลิปพร้อมบวกพร้อมไปเลยค่ะ เสียรายปีรายเดือนไปเนาะเขาก็จะมีเพลงให้เราฟรีเพราะว่าไอ้เงินที่เราเสียรายเดือนรายปีให้เขาไปเนี่ยเขาก็จะไปกระจายแบ่งนะคะ แบ่งให้กับบรรดาเพลงที่เราเอามาใช้ทำคลิปค่ะ ตรงนี้นิวก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ แต่หลักๆ ตอนนี้นะคะนิวก็จะไปลงอยู่ที่ TikTok ซะมากค่ะ YouTube ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ยังไงก็อยากจะมาแบ่งปันค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันให้แข็งแรงด้วยนะคะ จะปีใหม่แล้วจะเข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนาะอาทิตย์นี้ยังไงก็ดูแลแล้วก็ขอให้เพื่อนๆได้รับความรักจากคนรอบกายเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ